สวัสดีครับพี่ๆครับวันนี้เดี๋ยวเรามาลุยอัปเดตกันต่อฮะสำหรับนะฮะรุ่นนะครับ พระปิดตาเศรษฐีเหนือดวงนะรุ่นสุดท้ายนะครับปีมังกรนะครับของหลวงปู่มหาศิลาวัดโพธิ์ศรีสะอาดวัดเก่าหลวงปู่นะครับเนี่ยวันนี้มาแบ่งปันพี่น้องนะครับนะรุ่นสุดท้ายนะพระปิดตาปีที่แล้วนะครับนะวันนี้มาแบ่งปันพี่น้องนะครับวันนี้มีมาแบ่งปัน 29 รายการครับเป็นรายการที่เด็ดนะมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมนะฮะหากพี่น้องนะฮะยังไม่ได้นะครับไปไว้บูชานะครับนะบอกเลยห้ามพลาดเลยครับบ้านละองค์บ้านละ2องค์ก็ยังดีพี่บอกเลยวันนี้มีรายการตั้งแต่เนื้อล่างยันเนื้อบนนะครับมีมาแบ่งปันพี่น้องพอประมาณครับเดี๋ยวหากถูกใจองค์ไหนนะฮะสามารถติดต่อได้ทางไอดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับมาเลยรายการที่1เลยครับรายการที่1มาเป็นตัดชิดนะครับรายการนี้เป็นรายการเซอร์ไพรส์ตัดชิดนะครับพิเศษให้เลยครับนะเลข code number 160นะครับรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์เลข code number 160เป็นรายการตัดชิดนะครับไม่ใช่งานหน้ากากนะพี่นะหนาหนานุ่นๆอย่างนี้เลยพี่ราคาเดิมพี่นะครับ400 บาทราคาเดิมพี่นะเป็นรายการพิเศษนะครับนะเลี่ยมกรอบนะฮะผมว่าถ้าเลี่ยมนะถ้าเลี่ยม3ห่วงนะไว้ตรงกลางนะผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับบอกเลยว่าสวยมากนะครับนี่ นะครับถ้าใครอยากได้3ห่วงนะครับเพิ่มอีก100 บาทเท่านั้นพอพี่นะครับผมเลี่ยมให้เลยนะครับองค์นี้400 บาทนะครับนะองค์เพียวๆ400 บาทนะครับต่อมาครับเป็นรายการเซอร์ไพรส์พิเศษนะครับเซอร์ไพรส์พิเศษเลข code number หมายเลข79นี่ครับนี่ฮะรายการนี้เซอร์ไพรส์พิเศษนะครับฝังพลอยแดงนะครับฝังพลอยแดงนะครับรายการนี้นี่ฮะ450 บาทนะครับขออีกเพียง50 บาทเท่านั้นเนี่ยผมจัดให้เลยนะครับนะ ต่อมาฮะรายการที่3ครับรายการที่3เป็นเนื้อทองแดงครับตัดชิดเหมือนกันพี่เลข code number หมายเลข95เลข code number หมายเลข95พี่รายการนี้นะครับลองเลือกดูพี่ราคาเท่ากันพี่นะครับรายการนี้400 บาทเช่นเดียวกันพี่400 บาทเช่นเดียวกันนะครับนะรายการที่3นะครับต่อมาฮะรายการที่4รายการที่4ครับนี่มีอุดมวลสารด้านหลังนะครับมีอุดมวลสารด้านหลังนะครับมีพลอยนะครับมีตะกรุดมีสายสิญจน์มีปิดทองนะครับและมีมวลสารมีจีวรหลวงปู่นะครับรายการนี้เลข code number 63ครับพี่นี่รายการนี้ก็400 บาทนะครับรายการนี้ก็400 บาทเหมือนกันครับนะรายการที่4นะฮะ ต่อมาฮะรายการที่5รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลงยาจีวรนะครับเลข code number เลข72ครับเลข code number เลข72พี่โอ้โหรายการนี้ก็ทีเด็ดนะรายการนี้ก็ทีเด็ดเลยพี่นะลงยาจีวรด้วยนะครับเอางี้พี่รายการนี้ผมขอที่350รายการนี้ผมขอที่400นะพิเศษให้ครับนะจัดไปครับนะ รายการที่6ครับพี่นี่โอ้โหรายการที่6นะรายการที่6เป็นรายการพิเศษครับ นะเป็นเนื้อดำใบลานฝังพลอย5 เม็ดครับหลังนี่หลังเหรียญครับนี่พี่ดูฮะหลังเหรียญนะ เศรษฐีเหนือดวงพี่นี่ฮะ นี่ฮะรายการที่6นะครับ รายการที่7รายการที่8ครับมีมา3องค์นะ6 7 8ครับพี่นี่ฮะ นี่ฮะรายการที่6 7 8นี่ฮะรายการที่6นะครับเลขค้นเบอร์105ย้ำอีกครั้งครับว่ามีหลังเหรียญนะโคตรคุ้มพี่นะครับองค์ละ450บาทนี่ฮะหลังเหรียญนะพี่นะคู่ละ800พี่นะครับคู่ละ800นี่ฮะรายการที่6รายการที่7เลขค้นเบอร์หมายเลข5รายการที่7เลขค้นเบอร์หมายเลข5นี่ครับถ้าพี่รับ3องค์เดี๋ยวให้ราคาพิเศษครับนี่ ด้านหลังเป็นหลังเหรียญนะพี่ๆนะ450บาทครับพี่โคตรท่วมพี่นะครับนี่ฮะ รายการที่8เลขค้นเบอร์45นี่ครับหลังเหรียญนะพี่นะเหมือนได้1ซื้อได้1ได้ถึง2ครับพี่นะเพราะรุ่นนี้พี่เป็นรุ่นสุดท้ายของปีแล้วนะห้ามพลาดนะครับสวยๆเลยนะครับรุ่นสุดท้ายพระปิดตานะครับนะตอนนี้ยังไม่มีรุ่นไหนจะออกนะครับไม่มีแล้วนะนี่ฮะนอกจากวาระพิเศษจริงๆครับพี่รุ่นสุดท้ายนะครับปิดตารุ่นนี้ นี่ฮะสวยๆพี่รายการที่8นะครับนะต่อมาฮะรายการที่9นี่ฮะรายการที่9กับรายการที่10ครับนะเป็นแช่น้ำมันนะฮะนี่ฮะแช่น้ำมันเสือนะแช่น้ำมันว่านนะครับรายการที่9นี่ครับนะเลขค้นเบอร์107นะครับรายการที่9เลขค้นเบอร์107นะครับจะเป็นเนื้อเขียวแม่ตาบารมีแช่น้ำมันเสือนี่ฮะ นะครับองค์ละ300บาทพี่นะครับมวลสารยังอยู่เลยพี่นะครับเนี่ยมวลสารยังอยู่เลยนะครับต่อมาฮะองค์นี้ครับองค์ที่10องค์ที่10เนื้อขาวจินดามณีแช่น้ำมันเสือครับนี่ก็300นี่ครับรายการนี้เนื้อจินดามณีนะพี่นะเลขค้นเอ้ยโอ้โหเลขตองหรือเปล่าพี่นะสักครู่นะพี่นะ เดี๋ยวผมขอส่องแป๊บนะ โอ้โหตองหนึ่งครับพี่ นะตองหนึ่งนะครับผมขออีก50บาทนะครับตองหนึ่งน้องขออีก50บาทนะพี่นะจัดไปครับนี่ฮะต่อมารายการที่11นะครับนี่ รายการที่11นะครับรายการที่12รายการที่13 14 15นะครับ13นะครับนี่ฮะรายการที่10 11 12เอ้ย11 12 13 14 15นะครับจะเป็นรายการเงินนะครับครบเนื้อเลยนะครับครบเนื้อเลยพี่องค์ละ600บาทเหมือนเดิมมาเป็นองค์แรกเลยพี่นี่โอ้โห นะครับองค์นี้องค์แรกเลยครับองค์ที่11นะครับรายการนี้นะครับนะ เป็นเนื้อนี่พี่นะครับเนื้อฟ้าคลามว่านขุนแผนนะฮะนี่ฟ้าคลามว่านขุนแผนพี่นี่ฮะ เลขของเบอร์171ครับหามเงินหามทองพี่นี่ครับนี่ฮะ ตะกรุดเงินแท้นะครับนี่รายการบนนะนี่ครับรายการที่11นะครับ600บาทนะครับต่อมาฮะรายการที่12 12ครับเป็นเนื้อดำดินนะครับนี่เนื้อผสมผงพลายกุมารนับแบงค์ผงงาช้างนะครับ นี่ฮะตะกรุดเงินแท้ครับนี่เลขค้นเบอร์159นะครับเลขค้นเบอร์159นะพี่นะรายการที่12นะครับ นะฮะองค์ละ600 บาทเท่ากันทุกองค์นะพี่นะย้ำอีกครั้งนี้ครับต่อมาฮะรายการที่13ครับรายการที่13ครับรายการนี้เป็นเนื้อน้ำตาลว่านนะครับจุงนางผสมผงพลายกุมารนี่ฮะรายการที่13นะครับนี่ฮะ สวยๆพี่เลขค้นเบอร์136ครับ นี่ฮะรายการที่13นะครับ600 บาท ต่อมาฮะรายการที่14ครับรายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูป9วัดแน่นอนนะครับ นี่ฮะเลขค้นเบอร์69นะครับเลขค้นเบอร์69นะครับรายการนี้นะครับรายการที่14นะครับ600 บาททุกองค์พี่นะตะกรุดเงินนะครับ600 บาททุกองค์นะครับบอกเลยว่าสวยๆเลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับ ต่อมาฮะรายการที่15นะครับ รายการที่15ครับมาเป็นองค์นี้เลยนะครับนะเป็นเนื้อว่านนะครับสีนะเนื้อว่านดอกทองมหาเสน่ห์หลงรักนะฮะผสมพลายกุมารนะฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลข92ครับเลขค้นเบอร์หมายเลข92ครับนี่ฮะโอ้โหสวย นะเนื้อเกสรว่านเกสรดอกทองครับเนี่ยมหาเสน่ห์หลงรักครับ นี่ฮะรายการนี้รายการที่15ครับ600 บาทเหมือนกันนะครับนะองค์ละ600 บาทเหมือนกันนะครับคู่ละ 1,000 บาท คู่ละ 1,000 บาทถ้าพี่เหมา5องค์เดี๋ยวผมให้พิเศษนะจบให้เลยนะครับต่อมาฮะรายการที่16 17 18 19 20มาลุยกันฮะ รายการที่16ครับมาเป็นรายการนี้ครับโอ้โห นะรายการนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะครับไม่ค่อยได้เห็นเลยเนาะรายการนี้นะครับนะ เป็นเนื้อขาวพุทธคุณนะปิดแผ่นทองกาวเปลวแท้นะครับกิมซัว 99.99% นะครับนะแล่ลุงครับเนี่ยเลขคนเบอร์16นะพลอยเสกนับแบงค์ครับ เนี่ย โอ้โห รายการนี้เอาไปพี่นะครับ นี่ฮะสวยๆพี่300 บาทนะครับ300 บาทนะครับ ต่อมาฮะรายการที่17นะครับรายการที่17รายการนี้เป็นเนื้อฟ้าว่านสี่ทิศมหามงคลนะฮะทองคำเปลวแท้กิมซัวนะฮะหลังฝั่งตะกรุดทองทิพย์1ดอกเลขค้นเบอร์308ครับเลขค้นเบอร์308ครับนะสวยๆนะพี่นะรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับรายการนี้เอาไป300 บาทเช่นเดียวกันครับนะฮะคู่ละ500พี่นะเอาไปพี่ผมให้คู่ละ500ครับนะสวยๆอย่างนี้เลยนี่ครับ ต่อมาฮะรายการที่18รายการที่8โอ้โหรายการนี้พลาดไม่ได้ครับรายการท็อปนะรายการบนรายการท็อปเลยครับเพราะรายการนี้นะครับเป็นเนื้อเงินนะครับนะนี่เนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับหน้ากากนะครับเป็นเนื้อทองคลำใบลานนะครับนะโรยผงทองนะครับนี่ เลขคนเบอร์149ครับเนี่ยรายการท็อปพี่นะเนื้อเงินบริสุทธิ์นะหน้ากากนะครับนี่ฮะจัดไปพี่นะครับรายการที่18นะครับ นี่ฮะ450 บาทเหมือนเดิมครับนะ450 บาทเหมือนเดิมนะครับนะฮะรายการที่19ครับนี่19มาเป็นตะกรุดทองคำฮะตะกรุดทองคำเหลืออยู่3องค์3สี3แบบ3สไตล์ครับรายการนี้ครับรายการที่19รายการนี้เป็นเนื้อแดงว่านสบู่เลือดผสมผงพลายกุมารนะครับตะกรุดทองคำ1ดอกเม็ดสะดือเฮงทองทิพย์ครับ เลขค้นเบอร์หมายเลข184ครับเลขค้นเบอร์หมายเลข184ครับนี่ นะครับราคาเดิมพี่จ่ายเนี่ยเปิด 1,200 บาทราคาเดิมครับรายการที่19ต่อมาฮะรายการที่10ครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านดอกทองสาวหลงครับนี่ฮะ นี่ฮะสวยๆครับพี่นะเลขค้นเบอร์หมายเลข51ครับเลขค้นเบอร์หมายเลข51ครับนาตะกรุดทองคำนะพี่จ๋านี่ฮะรายการนี้ก็ 1,200 บาทเหมือนเดิมครับรายการที่20ครับ ต่อมาฮะรายการที่21ครับโอ้โหสีชมพูสวยๆนะครับรายการนี้นะครับ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อชมพูว่านมหาเสน่ห์ผสมผงพายกุมารนะแบงค์นะครับรายการนี้เป็นสีชมพูนะครับตะกรุดทองคำ1ดอกรายการนี้รายการ21นะครับ 1,200 บาทนะครับเลขคนเบอร์126ครับพี่ๆนะฮะ รายการที่22ครับนี่ฮะ เนื้อขาวพุทธคุณครับหน้ากากเนี่ยฮะลุงๆอย่างนี้พี่นะครับเลขคนเบอร์หมายเลข79พี่นะเอาไปพี่ผมพิเศษให้นะครับ250 บาทครับรายการ22นะครับต่อมาฮะรายการ23ครับ รายการ23ครับเปิดออกมาพี่รายการเนื้อขาวพุทธคุณละอองเหลืองครับนี่ละอองเหลืองนี่ รายการนี้ก็250 บาทเหมือนกันพี่เลขคนเบอร์140ครับรายการที่23นะครับต่อมาฮะรายการ24ครับรายการสุดท้ายนะครับรายการ24รายการสุดท้ายครับรายการนี้เป็นเนื้อเขียวเมตตาบารมีนักกราบปิดตาทองทิพย์ครับเลขคนเบอร์130นะครับเลขคนเบอร์130ครับพี่รายการนี้250 บาทครับนะลองเลือกเลยพี่นะครับสวยๆงามๆอย่างนี้นะครับนะห้ามพลาดพี่นะวันนี้ก็มี24รายการพี่สำหรับเย็นนี้นะครับนะวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับ